สวัสดีครับทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Daredevil นะครับ ซีรีส์ฮีโร่ที่ผมคิดว่าผมน่าจะชอบเป็นอันดับต้นๆของตระกูล Marvel เลยนะครับ ถ้าเกิดจะดีกว่านี้ก็คืออาจจะเป็นพวกแบบโลกิอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมโคตรชอบ แล้วก็ติดตามมานานมากนะครับ วันนี้มารีวิวกันนะครับว่าซีซั่นใหม่เป็นยังไงบ้างสำหรับ Daredevil นะครับ เวอร์ชันนี้นะ เราก็จะได้ตัวของ Charlie Cox นะครับ กลับมาเป็นพระเอกของเราเหมือนเดิม Daredevil นะครับ นักแสดงชุดเดิมกลับมาครบนะครับ Vincent ที่แสดงเป็น Wilson Fisk นะครับ หรือ Kingpin ก็มานะครับ Karen Page นะครับ โดยคุณ Deborah Ann อะไรพวกเนี้ยนะ นักแสดงเก่าๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวของ Frank Castle กลับมาด้วยนะครับ แล้วก็ใน อี พี แรกเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีการสู้กันระหว่างตัว Daredevil กับตัวของไอ้ Bullseye นะครับ หรือว่า Benjamin Dex Point Dexter นะครับ ชื่อแม่งยาวมาก เอาง่ายๆคือมันไอ้คือไอ้ตัวที่ปาทุกอย่างเป็นอาวุธได้นะครับ
Shake the feeling.
เปิดมา อี พี แรกปุ๊บ ก็ เพื่อนรักเราก็ไปเลยครับ
Why did you giant
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เปิดมา อี พี แรกเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราจะนึกถึงตอนอดีตแบบซีซั่นก่อนๆใช่ไหม
The power.
ว่าเออ
It has
เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มันมีตั้งแต่เออเริ่มสู้อ่าไวรัสระดับตำบลอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เริ่มสู้ไวรัสระดับแบบเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ มีการรวมทีม มีการ collab กับฮีโร่ตัวอื่นใช่ไหมอ่าใครยังไม่ได้ดู
Needs to be broken.
Daredevil ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็ลองไปหาดูนะครับ ผมเคยทำรีวิวไปด้วยนะ แล้วเราก็ไม่คิดว่า เอ้ย ฟอกกี้ มาฟอกกี้มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหมือนกับเน็ตของ Spider-Man อะแล้วไม่คิดว่ามันจะตายอะนะครับ แล้วผมก็แบบช็อกมากว่า เอ้ย ตายจริงเหรอวะ เข้าใจว่า เออ โดนยิง โดนยิงอาจจะไม่ อาจจะไม่ตายก็ได้ใช่ไหม แต่ผมคิดอีกมุมนึง มันโดน Bullseye ยิงนะเว้ย แล้ว ไอ้แบบ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นวายร้ายที่แบบโคตรแม่นอะแล้วมันยิงมันไม่ตายได้ไง มันตายแน่ๆนะครับ ผมก็เลยมา Google ดูว่า เอ้ย ตามเรื่องจริงๆเนี่ย ตาม comic เนี่ย ก็คือเขาตายจริงๆนะ ฟอกกี้ แต่ว่าไม่ได้ตายแบบโดนยิงอย่างนี้ ตายเพราะว่าไปไปเยี่ยม Daredevil ในคุก แล้วก็โดนแทงตายอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนบทนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวละครตัวนี้ก็ไม่รอดอยู่ดี ทีนี้มาพูดถึง อี พี หนึ่งและ อี พี สอง ของ Daredevil นะครับ อี พี หนึ่ง ผมว่าเปิดตัวมาได้ดีนะ ตอนแต่วันตอนสู้หรือว่าคือผมตอนซีซั่นแรกๆอ่ะ ตอนที่มันยังไม่ได้มาแบบอยู่ใต้ดิสนีย์อย่างเงี้ย ตอนสู้รู้สึกว่ามันดิบมันแบบดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอตอนนี้มันดูเป็นเหมือนฮีโร่มากๆเลยแบบว่า
Get your
ใช้
somebody up.
ใช้มุมกล้องบ้างใช้เสียงเอฟเฟกต์เอาแบบอื้ออะอื้ออะแทงสักแทงอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดิบเหมือนตอนแรกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมันมันไม่ใช่สาระสำคัญนะผมว่า Daredevil เนี่ย มันไม่ใช่แค่การที่แบบต้องมาสู้กันแบบเหมือน thug fight อะที่แบบต่อยต่อยต่อยกันสู้กันอย่างเงี้ยมัน มันมีมิติมากกว่านั้นนะครับ เหมือนเขาน่าจะอยากจะโชว์ด้านนั้นด้วยมั้ง แล้วพอตัวฟอกกี้ตายอย่างเงี้ย อ่าแมทก็ไม่เอาแล้วครับ ไม่ไม่เป็น Daredevil แล้ว ก็ เอาเอาดีด้านการเป็นทนายอย่างเดียว คือแบบเหมือนทิ้งโลกนั้นไปแล้ว อ่า ตัวของ Kingpin เองใช่ไหมครับ ตัวของ Fisk เองก็กลายเป็น mayor นะครับ กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลของนิวยอร์กไปซะงั้น ก็ต้องมาดูว่ามันจะมีเรื่องของการเมืองเรื่องของ อ่าคดีต่างๆนะครับ อี พี หนึ่งผมไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่พอมา อี พี สองนี่สิ เปิดเรื่องมา มันก็จะเป็นแบบว่า อ่า มีผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมครับ ลงมาที่ subway แล้วก็เจอ อ่า เหมือนแบบนักเลงสองคนน่ะกำลังรุมผู้ชายคนหนึ่งอยู่ แล้วคนพลเมืองดีก็เลยไปช่วย แล้วกลายว่าพอไปช่วยเสร็จก็เหมือนกับมีการยื้อยุดกันต่อยกันอะไรเงี้ย จน ไปผลักนักเลงอ่ะ ตกไปรางรถไฟแล้วก็โดนรถไฟชนนะครับ ถ้าดูถ้าผมเล่าแบบนี้ก็คือแบบอ่าโอเคมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมแบบพลเมืองดีพยายามจะช่วย แล้วเสร็จแล้วหลังจากช็อตนั้นไอ้ตัวนักเลงที่มันรุมคนอยู่ตอนแรกใช่ไหมพอเห็นเพื่อนตายมันก็เอา มันก็บอก แอล เอ พี ดี ยกมือขึ้นใช่ไหม แล้วผมก็แบบฮะ what the fuck เดี๋ยว ถ้ามึงเป็นตำรวจแต่แรกแล้วสามนาทีที่มึงต่อยกันมึงไม่พูดตั้งแต่แรกถ้ามึงพูดแต่แรกเขาก็ปล่อยมึงไปแล้วป่ะเขาก็แบบเข้าใจว่าเอออาจจะแบบ เนี่ยกำลังจับกุมคนร้ายอยู่อะไรประมาณนั้นนะแต่มึงไม่พูดว่าอะไรเงี้ยผมก็แบบดูแล้วผมก็ขมวดคิ้วมากแบบเฮ้ย ไอซีรีส์มาเวลมันตกต่ำขนาดนี้แล้วเหรอวะนะครับหลังจากนั้นค่อยๆดูไปเรื่อยๆ มันก็ค่อยๆเฉลยว่าอ๋อมันมีตื้นลึกหนาบางไอคนที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยจริงๆมันคือ Vigilante คนหนึ่งที่ชื่อ White Tiger ใช่ไหมแล้ว ไอ ตำรวจสองคนนั้นน่ะก็ไม่ใช่ตำรวจดีมันก็จะเป็นตำรวจแบบตำรวจเลวอ่ะมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเลยไม่บอกแต่แรกว่ามันคือตำรวจอ่าประมาณนั้นแล้วมันก็เลยโดนขัดขวางมันก็เลยใช้ความว่ามันมีเป็นยศเป็นตำรวจอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยจะมายัดคดีสู้แล้วรู้อยู่แล้วว่าสู้คดีกับคนฆ่าตำรวจอ่ะยังไงก็ยังไงก็แพ้นะไอ้คนที่แบบว่าเป็นผู้ต้องหาประมาณนั้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราอย่าเพิ่งรีบด่าซีรีส์เราอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบตัดสินนะดูก็ต้องดูให้จบนะครับคือ ผมนึกถึงอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงผมนึกถึงผมเพิ่งดู Reacher นะครับเป็นซีรีส์ แนวอ่าแบบ พระเอกเหมือน เหมือนกับเป็น ตำรวจที่ฉลาดมากอะไรประมาณนั้นเป็นแบบเอ้ยไม่ใช่ตำรวจเป็นแบบว่าเป็น ex ex อ่า military นะครับเป็นแบบเหมือนทหารที่ฉลาดมากแล้วก็ทำคดีนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอันนี้ผมขอนอกเรื่องคือ Reacher มันจะมีตอนหนึ่งที่ มันสู้ตอนแรกนะครับแบบว่ามีคนจะแบบมีการ kidnap กันแล้วมันก็ไปสู้แล้วมันก็ไปยิงยิงตำรวจตายอะไรเงี้ยคือมันผิดวิสัยมากเลย Reacher ดูมากี่ซีซั่นมันไม่เคยโง่ขนาดนี้นะครับแล้วตอนผมดูผมก็แบบเอ๊ะทำไมมันโง่จังวะนะครับแบบจะกดหยุดตอนนี้เลยดีไหมแล้วมันก็เล่าไปเรื่อยๆว่าอ๋อทั้งหมดมันเป็นแผนซ้อนแผนมันตั้งใจทำอย่างนั้นให้มันเกิดอะไรขึ้นแบบนั้นให้มันเหมือนกับว่ามันโป๊ะแตกมันไปเผลอยิงตำรวจอะไรเงี้ยก็ก็เลยย้อนกลับมาที่ตอนผมดู Daredevil ก็รู้สึกว่าอ๋อนี่ไงตอนแรกๆบางทีมันทำมาหลอกเราอย่างนี้แหละมันทำมาหลอกว่า เรื่องมันดูไม่ make sense มันดูไม่สมเหตุสมผลหลังจากนั้นมันค่อยๆอธิบายว่าตัวละครมันมีความลึกบางอย่างอยู่มันแอบอะไรบางอย่างไว้อยู่นะครับก็เลยแบบอ่ะโอเคให้อภัยได้นะครับทีนี้มาพูดถึงตัวของ อ่า การสร้างไหมพวกแบบว่า เขาเรียกว่าไงแบบทุนสร้างต่างๆของเรื่องนะครับดูความยิ่งใหญ่อะไรของเรื่องเนี่ยผมว่ารอบนี้มาแบบ น่าจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะแล้วก็มันจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครอื่นๆอีกนะครับเพราะนั้นต้องรอดูว่าเวลาพวกฉากต่อสู้ฉาก ซี จี ไอ อะไรพวกเนี้ยจะทำออกมาดีไหมนะครับจริงๆ Daredevil มันไม่ต้องมี ซี จี ไอ อะไรดีไงมัน มันเป็นฮีโร่แบบต่อยๆอ่ะต่อยๆแล้วถือไม้กระบองอ่ะนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นแหละว่าไอฉากที่เราชอบชอบกันสมัยก่อนที่เป็นแบบอ่าเป็น long take แล้วก็ต่อยต่อยบล็อกบล็อกบล็อกเลือดเลือดอาบอะไรเงี้ยมันเป็นความมันเป็นความสะใจที่เราชอบดูเรื่องนี้นะครับแต่ว่าพอซีซั่นเนี้ยอาจจะมีเรื่องการเมืองเรื่องคดีมาเยอะอาจจะไม่ได้สู้แบบด้วยหมัดเยอะนะครับยกเว้นตอนท้ายของซีซั่นสองนะเอ้ยตอนท้ายของ episode สองนะที่ไอ้พวกตำรวจไม่ดีมาแล้วแมทต้องจัดการทั้งหมดนะครับก็เฮ้ย ความเท่นะครับ ตัวละครที่ผมว่า มัน มีการพูดถึงนะครับก็อย่างตัวของ อ่าฟิสเนี่ย เขาก็พูดถึงสไปเดอร์แมน นะครับเพราะว่าแบบเนี่ยแบบไม่ต้องการให้คนแต่งชุดแมงมุมมาช่วยนะครับหรือว่า Punisher อย่างเงี้ย ที่เป็นมือปืนใส่ชุดกะโหลกอ่าหรือว่า Daredevil เองนะครับตัวของ Daredevil เองก็ไป cross กับหลายเรื่องนะครับเพราะว่าอันดับแรกก็คือไปรู้จักกับ Spider-Man แล้ว นะครับแล้วก็อาจจะอาจจะลืมไปแล้วใช่ไหมลืมว่าอ่าไอตัว Tom Holland Spider-Man คือใคร อ่าไปรู้จักของ ฝั่งของ อ่า Echo ใช่ไหมเพราะว่าก็เคยเคยมีประวัติกันนะครับหรือแม้แต่ She-Hulk เองนะครับคือมันเริ่ม cross กันไปหลายเรื่องนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเอาตัวละครอะไรมาเยอะนะครับก็คือตอนนี้ที่เห็นใน ไอ เอ็ม ดี บี อะไรเงี้ยตัวที่แบบ คนที่มีชื่อมาแน่ๆก็คือแบบ Punisher อะไรเงี้ยนะครับแล้ว ตัวร้ายตัวอื่นก็ต้องมาดูว่าซีซั่นเนี้ยตัวร้ายจะเป็นใครเป็นหลักนะครับแล้ว ไอ้ฟิสเนี่ย ขนาดโดนยิงมันยังไม่ตายเลยนะครับเพราะมันเป็น มันเป็นตัวร้ายสำคัญของเรื่องไงคือโดนยิงหน้ายังไม่ตายอ่ะเอางี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะปราบมันยังไงจริงๆนะครับใครดูสองตอนแรกของ Daredevil แล้วลองมาคุยกันนะครับว่าคุณชอบไม่ชอบนะอ่าส่วนตัวผมโอเคผมให้ผ่านแต่ผมติดตรง intro หน่อยผมไม่ค่อยชอบ intro แบบเนี้ยผมชอบ intro แบบเก่ามากกว่าแต่ก็เขาก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะมีอะไรอัปเดตนะครับประมาณนั้นอ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ